เหมือนเดิมโอเคอ่ะ
ครับ
ไลฟ์ไปแล้ว
ใช่แล้ว
ไลฟ์ไปแล้ว
ซีกับนุนิวคะวันนี้มา เปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเป็นไงบ้าง
ครับก็บรรยากาศน่ารักมากมันเป็นแบบว่าช่วงปลายปีที่คิดถึงมีปีละหนึ่งครั้งช่วงคริสต์มาสผมชอบมากเพราะว่าเขาตกแต่งสวยมากแล้วตกแต่งทั้งห้างเลยครับอืม
ใช่ ก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็เป็นต้นคริสต์มาสที่มีความสูง3ชั้น
อืม
สวยมากฮะซึ่งอยากเห็นตอนกลางคืนแล้วอยากเข้ามาดูแต่ห้างน่าจะปิด ฮะอยากเห็นแบบตอนเปิดไฟ
ก็เลยวันนี้จะซ่อนตัวอยู่ในนี้เพื่อรอดู
น่าสนใจนะหนู
แล้วเราก็จะโดน
เออ
ยาม
ไม่เลยเราก็แต่งตัวเป็นซานตาคลอส
ไล่
อ่า
ก็โดนไล่อยู่ดี
เมื่อกี้หนูทำเสียงอยู่เนี่ยเหมือนอยู่นะ โอ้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 
<laughs> เถียงไม่ออกเลย
เมื่อกี้น่าจะแบบได้เดินแบบหลายหลายชั้นเลยได้แบบว่าเล็งๆของคริสต์มาสกันบ้างไว้ไหมเอ่ย
ครับ อืม
จริงๆผมเล็งต้นคริสต์มาส3ชั้นอันนั้นไว้
โอเค
แต่เขาไม่น่าจะให้
ถ้าเขาขายล่ะ
ถ้าเขาขายล่ะ
ถ้าเขาขาย
เขาจะขายเท่าไหร่ แล้วจะไปตั้งไว้ที่ไหน
ขายเท่าไหร่ไม่น่ามีปัญหาเนาะเฮียเขาใส่เปย์
แต่โอ้ย
ขายเท่าไหร่
จริงขายเท่าไหร่เฮียมีตังค์ซื้ออยู่แล้วแต่จะตั้งไว้ตรงไหน
ไม่น่ามีปัญหา บ้านหนูไง บ้านหนูมีลานสวนอยู่มีพื้นที่
ไม่มี ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีที่ตั้ง
เออแต่ก็เล็งต้นคริสต์มาสใหญ่ๆไว้
จริงๆผมรู้สึกอยากให้ต้นคริสต์มาสฮะอย่างที่บอกไปเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอยากมีต้นคริสต์มาสจริงๆอ่ะตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านเก่า อยู่มาปีหนึ่ง
เออ
วนกลับมาก็ยังต้นเดิม
ก็คือยังเก็บไว้
ยังเก็บไว้ไม่มีที่เก็บดีกว่าฮะแต่ตอนนี้ย้ายออกแล้วก็เอาไปบริจาคเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่หนูมีบ้านใหม่ไงหนูมีบ้านใหม่
หนูมีบ้านใหม่ หนูอยากเอาต้นอะไรเอาต้นทุเรียนไหมหนูชอบกินทุเรียน
หนูมีแล้วหนูซื้อต้นไม้เรียบร้อยเข้าบ้านใหม่
ใช่ครับผมเขาซื้อพึกไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ
พึกแปลว่าต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ใบหญ้า
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เฮียบอกว่าเฮียเอาต้นเก่าไปบริจาคเหรอ
ใช่
จะซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
69,000ต้นเล็กนิดเดียว
โอ้
แต่
69,000แล้วเอาไปบริจาคไม่ขายด้วย
ต้นประมาณ
บริจาค
หนูมันตั้งมาปีกว่าใครจะซื้ออะฝุ่นก็เกาะ
โห
จริงเหรอก็คือพี่ซีเอาไปแบบ
เห็นเห็นความรวยของเขาหรือยังครับ
คือผม
พี่เห็นตั้งแต่70,000แล้วลู
<laughs>
ก
เออราคาเดียวกันเลยนะ
ซื้อต้นคริสต์มาสมาตั้งทิ้งไว้หนึ่งปีแล้วก็ไปบริจาคเลย
มันได้ feel มากจริงๆมันได้ feel มากหนูคือไปบ้านเพื่อนมาเพื่อนผมมาซื้อต้นเป็นล้านแล้วมันใหญ่มาก แล้วเราแบบเออ mood มาได้เปิดไฟตอนคืนจริงๆมันไม่ได้มีแค่ต้นคริสต์มาสจริงๆมันมีกวางมีของขวัญเป็นต้นคริสต์มาสที่มี
ตกแต่ง
snow อยู่ด้วยฮะสวยมาก
อืม
หรือว่าโอกาสนี้จะเปลี่ยน
ไม่ได้โอกาสซื้อ
เปลี่ยน
ได้โอกาสแบบเปลี่ยนเลยถือว่าซื้อเข้าบ้าน
ให้หนูไง
หนู
น้อง
หนูน่าย้ายเข้าบ้านก็น่าจะหมดเทศกาลแล้วหนูยังอยากได้ต้นคริสต์มาสเลย
ไม่แต่ถ้ามีทุกปีไงใช่ไหมคะ
ใช่คริสต์มาสมีทุกปีเฮียก็ซื้อมาเปลี่ยนให้ทุกปีแล้วก็ขอต้นละไม่ต่ำกว่า200,000ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า200,000ไม่เอา
ต้นจริง
นับวันมันอยู่ที่ราคามากขึ้นนะหนู
<chuckles>
จะรักหนูต้องมีเงินนะครับ
<laughs>
ทุกอย่างมีค่าทุกอย่างมีค่า
ทุกอย่างมีค่า
ค่าเออ
จริง
อืม
อ่ะแล้วหนูมีแบบเล็งอะไรไหมคะนิว
ผมเดินเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าขายหรือเปล่าครับแต่อยากได้กวาง
อ่า
กวางที่เป็นแบบตั้งพื้นนะครับมันน่ารักคือพอมันอยู่คู่กับต้นคริสต์มาสแล้วอะ มันดูเติมเต็มมันดูแบบเป็นเทศกาลคริสต์มาสที่ถูกต้องก็มีกวางกวางเรนเดียร์ครับน่ารักมาก
เออ
งั้นแสดงว่าต้องเริ่มจากที่ให้เฮียซื้อต้นคริสต์มาสก่อน
แล้วหนูก็ซื้อกวางมา
ใช่แล้วเราก็จะซื้อกวางเข้ามาตั้งไว้
เราก็จะเติมเต็มให้
ใช่ก็มาอยู่คู่กัน
ซึ่งกันและกัน
อ่า
อ่า
นี่วางแผนแล้วนะ
วางแผนแล้วแต่เขาจะขายกวางไหมไม่รู้ครับ
โอเค
<chuckles>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาซื้อที่อื่น
ก่อนที่เขาจะขายกวางไหมเขาจะขายต้นคริสต์มาสไหมก่อน
น่ารักอะ <chuckles>
อ่ะฝากให้แฟนมาดีกว่าค่ะเพราะว่าที่นี่เขาแบบว่าตกแต่งมีแบบ Christmas market ด้วยเนาะ
อืมครับก็อยากชวนทุกคนมางานนี้เลย
ใช่สวยมากครับ
Season of Giving 2026 นะครับก็อยากชวนทุกคนมาเดินเล่นที่เซ็นทรัลทุกสาขาเลยเขามีจัดงานนะครับแล้วก็อยากมาชวนมาช็อปจริงๆเพราะว่าของคริสต์มาสคือมันก็มีแค่ปีละหนเนาะแล้วก็มาแล้วก็อยู่ไม่กี่เดือนแล้วก็จากไปก็ต้องรออีกเป็นปีเลยทุกคนห้าอยากบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่าของเขาน่ารักเยอะมากมีทั้งแก้วมีจานมีของตกแต่งบ้านเทศกาลคริสต์มาสน่ารักๆเยอะมากเลยครับ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกมีต้นคริสต์มาสเยอะมากนะฮะทุกสาขาได้ของเครือเซ็นทรัลนะครับผมก็สามารถไปเก็บได้ประมูลนะ
คืออะไรให้ซื้อเหรอ <chuckles>
ฮะ หมายถึงว่าถ่ายรูปเก็บไว้
ไปเก็บ อ๋อ
ถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าใครชอบแบบคริสต์มาสอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น moment ที่อบอุ่นนะแล้วมันแบบว่ามาถ่ายรูปกับครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยเออมันสนุกดีครับผมแล้วก็ได้เก็บเดี๋ยวลงรูปคริสต์มาสด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม
แสดงว่าเราก็มีแผนที่จะแบบว่าถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสเยอะเลยเนอะสองคนเป็นเก็บไว้
เมื่อกี้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เก็บเหมือนกัน
<chuckles>
เดี๋ยวมีอีกหลายต้นนะมีอีกหลายต้น
มีหลายต้น ใช่แล้วก็มีกิจกรรมมากมายด้วยตลอดเดือนธันวาก็อย่าลืมไป
อืมๆ
ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม
อ่าโอเคอ่ะ อัปเดตก่อนเลยอาการป่วยของหนูวันนั้นยังไงคะแฟนๆตกอกตกใจ
อ๋อ ครับ ตกอืมทุกคนเป็นห่วง
เออ ดูแบบหนักหนามากเลยอ่ะ
ก็โอ๊ยรอบนี้หนักมากเลยครับคือ รู้สึกว่าไม่ได้ admit มานานมาก แล้วก็
อันนี้คืออะไรไม่ใช่
คือ
เดี๋ยวนะเราคิดถึงโรงพยาบาลหรือยังไงลูก
อันนี้คืออะไรหนู
ไม่เอาไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
คือ
เออดูแบบ
ไม่คือ รู้สึกว่า
แข็งแรง
คือปกติแข็งแรงนะครับถึงป่วยอะก็ไม่ได้ป่วยหนักขนาดที่จะต้อง admit แต่ครั้งเนี้ยไม่ไหวจริงครับคืออาหารเป็นพิษแล้วก็
จริง
ปวดท้องมากคือคืนนั้นน่ะพยายามนอนแล้วคงคิดว่าปวดก็อาจแป๊บเดียวคงหายแหละเพราะว่าปกติถ้าปวดท้องหรือว่าท้องเสียอย่างเงี้ยคือมันไม่ถึงขนาดจะต้อง admit แต่ครั้งเนี้ยไม่ไหวจริงๆครับนอนไม่ได้ขนาดแค่ยืนน่ะยังยืนไม่ไหวเลย แล้วก็อาเจียนด้วยจนปวดจนแบบ ไม่ไหวต้องลงไปบอกป๊ากับม้าแล้วป๊ากับม้าคือถ้าเป็นผมมาอยู่คนเดียวอะคิดว่าน่าจะไม่ไป
อ่า
เพราะว่าคิดว่าคงไม่นานคงหายแต่ว่าป๊าม้าบอกถ้าปวดขนาดเนี้ยก็ไปหาเถอะ
ไม่มีแรงแน่
ก็เลยไปครับพอไปถึงโรงพยาบาลเดินเข้าไม่ไหวด้วยต้องนั่งรถเข็น ขนาดนั้นเลยทรมานมากเหมือนจะตายเลย
ๆอ๋อโอ้ยแล้วแต่วันรุ่งขึ้นหนูก็ยังไปทำงานต่อ
อืม อ๋อทำงาน คือคืนนั้นน่ะมันก็ดึกแล้วประมาณช่วงเที่ยงคืน ถึงโรงพยาบาลก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ฉีดยาแล้วก็ตัดสินใจว่าคือวันรุ่งขึ้นน่ะมีงานครับมีงานตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเป็นถ่ายแบบถ่ายรายการ
อ่า
อืม
แต่ว่าคือตอนแรกกะจะไม่ admit แล้วก็ดูอาการว่าพรุ่งเนี้ยถ้าไหวอะ ก็ไปทำงานแต่ว่าถ้าไม่ไหวก็อาจจะขอเขาเลื่อนได้ไหม
นี่ขนาดยืนไม่ไหวยังห่วงทำงานขนาดนี้อ่ะ
ไม่อยากแบบ cancel เพราะว่าเขาก็จองคิวมาอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็
ไม่ได้แล้ว
ไม่ไหวแหละครับก็เลยต้องขอโทรไปเลื่อนแต่ว่างานเย็นอันนี้เลื่อนไม่ได้เพราะว่าเป็นอิเวนต์ครับแล้วก็เกรงใจคุณลูกค้าด้วยก็เลยสู้หน่อย
แต่ตอนนั้นคือไหวแล้วใช่ไหมคะหรือกัดฟันอยู่
ก็วันรุ่งขึ้นตื่นมาดีขึ้นเยอะจริงๆนะครับอาจจะมีแบบปวดท้องแสบท้องอยู่บ้างแต่ว่าดีขึ้นเยอะจริงๆเริ่มดีขึ้นตั้งแต่คืนที่ admit แล้วครับเพราะว่าเหมือนฉีดยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดทานยาอะไรให้น้ำเกลือก็ดีขึ้นครับ
อ่าก็ได้ยาไป
จนตอนนี้ก็เกือบหายสนิทแล้วแต่ว่ายังอีแซ่บมากไม่ได้
แต่แบบว่าไม่ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าสาเหตุจากอะไรเพราะว่าหนูกินแซ่บมาก
<laughs> ไม่รู้จริงๆ <laughs> อันเนี้ยไม่รู้จริงๆว่าเกิดเพราะอะไร เพราะว่าคือหมอคือตอนหมอถามอะครับผมก็บอกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่ากินเยอะมากเลยกินเยอะเกินหลายอย่างเกินจนแบบไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
<laughs>
ใช่เพราะว่าคือกินก็
กินเยอะ
คือตั้งแต่ไปหั
แต่กินเหมือนเดิมๆใช่ไหมคะไม่ได้มีอะไรพิสดาร
วหินน่ะคือไปหัวหินก็กินอยู่ด้วยกัน
หนู หนูจะไม่เยอะได้ไงก็ไลฟ์วันนั้นน่ะ
ไม่
กินแต่ละยง
แต่ว่าก็กินอยู่ด้วยกันไง
อ้าวตกลงวันนั้น ไลฟ์ที่หัวหินเหรอคะ
พระประแดงครับ
พระประแดงครับ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
พระประแดง
โอเค
อ่ะใช่ไหมคะ
เขารู้อยู่แล้วต้องหลอกถึงขนาดนี้
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
อ่ะต่อต่อต่อลูกต่อ
ใช่อันนั้นไลฟ์
เสียง ambient จากทาง YouTube
อืมเสียงลมจากแม่น้ำก็ไลฟ์อยู่ริมแม่แล้วก็กินก็กินอาหารอยู่ด้วยกันนะเฮียก็ทุกอย่างที่หนูกินเฮียก็กินด้วยคือถ้าหนูเป็นเฮียก็ต้องเป็น
อ่า
ซึ่งคิดว่าคงไม่ใช่จากร้านริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้น
มื้อนาน
อ่า
เจ้าพระยาก็เจ้าพระยา
มื้อเกิดเหตุอาจจะไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่อันนั้นแน่นอนครับ
แล้วพอพี่ซีแบบรู้ตอนไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆผมรู้เพราะว่า พี่ออฟบอกแล้วตื่นเช้ามาเห็นก็เลยทักหนูไปเป็นไงบ้างเป็นห่วง
เพราะคือน่าจะบ้านนี้น่าจะวุ่นวาย
อืม คือตอนนั้นดึกแล้วแล้วก็
หนูตีเหมือนพี่ออฟไลน์มาตอนตี
ตี
2ได้มั้งน่ะ
อา
ตี 1:30 ตี
ก็กว่าแบบจะตัดสินใจว่าจะ
2
admit อะก็ตีอะไรก็ไม่รู้แล้วครับคืนนั้นได้น่าจะได้นอนประมาณตี 3กว่า โอ้โฮ วันนั้นหลายอย่างมากเลยมีทำตอนให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยคือ
แต่หนูต้องแบบ
วันนั้นไม่ค่อยได้
ไม่ต้องสู้บ้างพักบ้าง
ไม่อยาก
สักเดือนหนึ่ง
ไม่ได้มันแคนไม่ได้
แล้วถ้าเดือนหนึ่ง
ฮะ เอา <laughs>
แต่ก็ดีแต่เข้าใจครับคนอาหารเป็นพิษตอนที่ผมป่วยเพราะเป็นอาหารเป็นพิษถามหนูอยู่ว่ามีไข้ไหมแต่ตอนนั้นแบบป่วยหนักเลย
มี
ท้องมันต้องพับไงถึงจะแบบไม่เจ็บถ้าท้องตึงเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่อยู่ตัวงอตลอดเลย
เออประมาณ
มันก็ทรมาน
ดึกแล้วไม่ได้บอกเฮียด้วยเพราะเอาก็ดึกแล้วครับแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็สายๆเฮียก็รู้แล้วเรียบร้อย
อ่าแต่เราก็คือแบบค่อยยังชั่วขึ้นแล้ว
ดีขึ้นเยอะแล้วครับตอนนี้เป็นแมวที่แข็งแรงเหมือนเดิมเกื
อ่า
อบครับ
จากนี้จะกินแซ่บเหมือนเดิมไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> กลัวกลับไปเป็นอีก
ข้าวต้มมาหลายมื้อเห็นแล้วแบบว่าดีใจมาก ดูเป็นคนรักษาสุขภาพมาก หนูกินนี้เปล่าโอ้ยข้าวกองอันนี้อร่อยมากเลย แบบว่าแกงเขียวหวาน
กิน
อันนี้แกล้งแล้ว
เฮีย
กินไม่ได
กินไม่ได้อ๋อลืม
้ กินไม่ได
อันนี้ลืมหรือแก้ล้งคะลืมหรือแกล้ง
ข้าวต้ม ลืมจริงฮะ
อ่า
ก็มันอร่อยก็เลยอยากต่อสิ่งอร่อย
ทรมานมาก
ก็เป็นแฟนก็ต้องส่งกำลังใจ
ดีแล้วหนู
ไม่เอาทรมาน
กัน
สุขภาพดี
ไม่ใช่ป่วย
ทรมานที่แบบ
ทรมานกิน
ทรมานที่กินไม่ได้นี่
กินไม่ได้ เอ
กินไม่ได้
แหละครับ
อเรามันชัดเจนอยู่แล้ว
มันเป็นชีวิตของผมเลยนะการกินนะ
ใช่ช่วงนี้ผมกินเยอะมาก
อืม
เอาไหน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 ก็แบบไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้ไลฟ์ที่พัทยาเนอะเอ้ยไม่ได้
ไม่ได้ไลฟ์ที่
ไลฟ์
<laughs> หัวหิน
เออแต่ว่าเป็นไงบ้างคะมีกำลังใจไปถึงหัวหิน เลยตอนนั้น
อืม
หรอเฮียผิด
ใช่
เฮียเป็นกำลังใจเหรอ
ยืน กำลังใจหรือเปล่าไม่รู้ก็เห็นแบบคลิปออกมามีชี้เธอมีแบบ
หรือ ยืนเช็คงานคะยังไงคะ
ยังไงคะเออ
ไปตรวจดูงาน
คือตอนแรกก็คิดอยู่ว่า
แหละ
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะไปดีไหมเพราะว่าเราก็มีคิวว่างอยู่ดีแล้วก็
แหม่
มีแบบว่าวันเป็นวันครบรอบด้วย5 ปีอย่างนี้ตอน
อ่า
อืม
แรกก็ชวนหนูกินข้าวที่เอมบ
อ่า
s ซี
อืม
เฮ้ย จะแบบครับชวนหนูกินข้าวสักร้านหนึ่ง
อืม
สักร้านหนึ่งแล้วก็ เลยบอกว่าหนูเราไปกินที่หัวหินกันดีกว่า
อ่า
แต่ หนูโทรมาเอ๊ะเฮียกินที่หัวหินใช่ไหม ร้านหนูอยู่ไหน อยู่ที่ร้านแล้ว
เออ
เข้าใจผิด
จะถึงร้านอยู่แล้ว
จะถึงร้านอยู่แล้วแต่ก็รอไม่นานครับผมก็เลยไป
อ่ามันบังเอิญละ
ที่หัวหินนะครับผม
ไม่อือหือ
เนอะ ยังไงบ้าง
ยังไงนะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง moment ที่แบบว่าแบบไป ดูหนูขึ้นริมทะเล
เฮ้ยจริงๆเป็น
อ๋อผมชอบมาก
line up ศิลปินแบบดีมากหลายคน
อืม
ก็ได้แบบว่าเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยแบบ ยืนดูแบบนานขนาดนี้มาก่อนก็รู้สึกว่าเออ เจ๋งดีเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีด้วยแล้วดูจริงๆผมชอบไปแบบว่าดูคอนริมเลแบบบรรยากาศมันแบบว่า happy ลมมันตีหน้า feel มันได้อะไรเงี้ย feel มัน good อะไรเงี้ยครับผม
แต่ก่อนที่จะไปแบบว่าริมทะเลแบบว่าดูคอนเสิร์ตเนี่ยได้ดูแบบ นุนิวขึ้นเวทีด้วยยังไงคะตรงนั้น
หมายถึงว่าเนี่ย
เห็นคุณส่งแบบหัวใจอารมณ์มันพาไปยังไงบ้างตอนดู
ผมไม่ได้คิดอะไรครับก็ไปตาม feel
อ่า
ไปตาม feel ไปตาม feel สนุกฮะสนุกดี
หนูอะคะเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะพอมีกำลังใจไปอยู่ตรงนั้น
มีตั้งหลายคนไม่ได้มีแค่เฮีย
สงสัยมากว่าตากล้องในงานรู้ได้ยังไงว่าเฮียยืนอยู่ตรงไหน
เออตากล้องในงานรู้ได้ไง
เขาหันกล้องไปฟับจับโป๊ะขึ้นจอเลยครับ
เออ
เออ
คือคนมีเป็นโอ้โหหลายร้อย หันไปเจอที่ยังไงอะครับเหมือนนัดกันมา
เออนัดไหมคะตกลงนัดไหมคะ
ไม่นัด
ไม่ได้นัด
ไอ้ที่หนูใส่หน้ากากออกมานี่เซอร์ไพรส์มากฮะมีเฮียด้วยเหรอ
เออ
มีไม่ได้บอกกันด้วย
อันนั้นเป็นกิมมิคเล็กๆในโชว์แต่ผมชอบบรรยากาศมากคือเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นคอนแบบริมทะเล
เออไม่ได้
คือมันไม่เหมือนขึ้นในฮอลล์เลยนะคือมันบรรยากาศดีมากแล้วก็
ใช่ใช่
ลมแบบเย็นไม่ร้อนเลยแล้วก็ที่ชอบคือแม่แม่
อ่า
มีกระติกมีแก้วกันคนละใบเลยถือนั่ง drinking on the beach
อ่าดิงกิ้ง
drinking on the beach กันอย่างสนุกสนานกันอยู่ข้างล่างนั่งบนผืนทรายแล้วก็ drinking ไปฟังเพลงไปคงจะสนุกมากเลยแหละ
ต้องมีอีกหลายๆครั้งแล้วค่ะสำหรับแบบ
ดีฮะดีดี
เซลเซล
แต่ที่สำคัญทุกคนก็คือชมว่าคือแบบว่าโชว์ของหนูนี่คือแบบ พัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีความพิเศษตลอด
ก็อยากจะหาเพลงใหม่ๆที่แบบ ที่มันเข้ากับบรรยากาศคือเลือกแต่ละ งานที่ได้รับแบบจะต้องไปโชว์อย่างเงี้ยคือก็จะเลือกเพลงที่เข้ากับงานแล้วก็มีเพลงใหม่ๆไปให้ทุกคนได้ดูแล้วก็จะฝึกแบบต้องเต้นไปให้ดูด้วย
วันนั้นยังคุยกับหนูเลยว่าหนูควรมีเพลงแบบว่าสไตล์นี้ดนตรีนี้
เดี๋ยวก็มี
ซึ่งเพลงใหม่หนูเพราะมากครับผม
อ่า
มีเพลงใหม่หลายเพลง
อ่าเร็วๆนี้เลยเพลงใหม่
ก็ไม่นานครับแต่อาจจะไม่เร็วมาก
คริสต์มาสหรือเปล่าคะ คริสต์มาสมาหรือเปล่าเอ่ย
ใกล้ๆนี่แหละครับ อาจจะอีกสักเดือนสองเดือนอะไรอย่างนี้อืม
อ่า
อ่ะสุดท้ายเนาะ5 ปีที่แบบอยู่ด้วยกันมาเป็นไงบ้างคะถือว่าใช้ฉลองด้วย
5 ปีใช่
ก็จากหวานก็กลายเป็นขมฮะ
เอ้ยทำไมพูดเหมือนกันเลยพูดเหมือนกันเลย
<laughs>
อ้าวหนูพูดเหรอเมื่อกี้
ฮะ
5 ปีที่อยู่ด้วยกันมาก็รู้สึกดีใจครับผมรู้สึกดีใจที่อย่างที่ทุกคนรู้เราผ่านอะไรกันมาหลายอย่างมากก็ขอบคุณเหมือนกันที่ทุกคนยังอยู่กับเราแล้วก็
เอาเออเออเออ
ตัวหนูเองด้วยตัวเองด้วยที่แบบว่าอยู่ด้วยกันครับผมแล้วก็ฝ่าฟันกันมาใช่จากความหวานมากๆก็หวานน้อยๆกลายเป็นความขม
อืม
มันก็มี happy แบบหนึ่งเหมือนรู้จักกันมานานมันเป็นแบบว่าเรียกว่าอะไรหนู มนุษย์อะเนาะเออมันมีการเดินทาง
Bittersweet เขาบอก
มากขึ้นคือ
Bitter อุ๊ย คำนี้ดีนะครับ
อะไรนะฮะ
bitter sweet หวานขม
bittersweet
มีความรักหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ป้าค่ะนู่นค่ะ
เนี่ยฮะ ยินดีฮะยินดีดีใจด้วยครับผมมีความรักสิ้นปี
<laughs>
ขอให้มีความสุขกับคนคนรัก
อ้าวอยู่ดีๆมีความรักเฉยเลย
อ่ะเอา5 ปีเราก่อนเลยเดี๋ยวจบละ
ครับก็5 ปีแล้ว นึกแล้วก็นานนะ5 ปีคือ
จริง
หนูก็เพิ่งพูดไปว่าคือถ้าเปรียบเทียบ 5 ปีเนี่ยคือเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งยันรับปริญญาได้เลย
อ๋อเออจริง
ใช่คือเป็นช่วงเวลาที่นานเหมือนกันซึ่งก็ใช่เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่หนูเรียนปีหนึ่ง ยันรับปริญญา อืม ก็นานมาก
moment น่ารักน่าจะเรียนปีหนึ่ง
อ้าว ก็น่ารัก
อนุบาลหนึ่งแล้วกัน อนุบาลสองสามปหนึ่งสองสามเป็นเด็กอยู่
อันนั้นเด็กไปหน่อย
เด็กไปหน่อย
ก็ ปีหน้าก็ยังมีปีที่หก
เอ้ย
แล้วมีปีที่เจ็ดด้วย ปีที่แปด
ตัวเลขไม่สำคัญครับผม
โอเคเอาไป
ช็อตเลย
แฟนน่าจะรอติดตามไป
ไม่คนรู้จักกันมาแล้วมันก็ต้องรู้จักกันเลยไง
อ่ะสุดท้ายฝากอัปเดตให้แฟนๆฝากผลงานดีกว่าว่าเมื่อเพิ่งปล่อยเพลงกับน้องเนยพี่โด
อืม
อ๋อใช่อุ้ยใช่ครับเมื่อวานเพิ่งปล่อยเพลงจดชื่อไปน่ารักมากเป็นเพลงที่น้องเนยชวนผมไป featuring ด้วยครับไปวิ่งเล่น กับน้องเนยแล้วก็มีพระเอก MV สุดหล่อพี่บลูอืมใช่แล้วก็เป็นเพลงน่ารักน่ารัก
สุดหล่อเลย
เออ
อ้าว
ก็หล่อจริงบูก็หล่อจริงฮะน้องน้องชายผมเอง
หล่อก็หล่อจริงสุดหล่อน้องเนย
ใช่ใช่
<laughs> คือใน MV น้องเนยแอบคือเป็น แฟนคลับพี่บูรู้สึกว่าน่ารักมากเลยเราก็เป็น
อ่า
feel แบบ พาน้องไปเจอพี่บูไปงาน fansign พี่บูอะไรอย่างนี้ก็ฝากเพลงน่ารักน่ารักด้วยอีเออร์ซังซื่อเดี๋ยวจะโดนจดชื่ออืม
ครับอีเออร์ซันซื่อเดี๋ยวจะโดนจดชื่อว่าไม่มาเรียนหรือว่าไม่มาทำงานจะโดดงานนะครับทุกคน
จดว่าพี่บูหล่อมาก
อ่า
ย้ำไปอีกหนึ่ง
เออโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
น้องบูหล่อมากครับ
<laughs>